เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามานะฮะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเพชรทั้งหมดที่เราจะได้จากแพท สองจุดศูนย์ กัน อ่ะ ต้องบอกก่อนว่า เพชรทั้งหมดนี่ก็คือรวมถึงการสำรวจด้วยนะครับ
次はどこに行きます？
ซึ่งผมสำรวจอินาซึมะได้ประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนสำรวจได้ร้อยอ่ะ จะได้เยอะกว่าผมอยู่แล้วนะ แต่ผมก็เปิดตามแมปในเกนชินแมปแล้วก็เปิดกล่อง
リーユへの名所を巡りたいなら、
ถ้าให้ดูก็น่าจะขาดไม่เยอะนะ
いい案がいくつかある。
อ่ะ โอเค พูดถึงเพชรตั้งแต่ต้น เพชรวันแรกที่ผมเริ่มเล่นเนี่ย มี หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ ผมอัดไว้นะ โอเค แล้วก็
花と酒を
วันนี้เข้าวันที่สิบของแพทอินาซึมะ
景色を
ผมมีเพชรทั้งหมด สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งหักลบกันแล้วเนี่ย ได้มาประมาณ ห้าพัน เพชร ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ ห้าพัน เพชร ต้องลบอะไรออกบ้าง ห้าพัน เพชร ต้องลบเพชรรายวันออก เพชรรายวันเนี่ย สิบวันก็ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เท่ากับว่าเราจะได้เพชรจากอินาซึมะประมาณ สามพันห้าร้อย อันนี้คือประมาณนะ ได้เยอะกว่านี้แน่นอน เพราะว่ามี quest หนึ่งที่ผมยังไม่เสร็จ เพราะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ตีเป็นว่าได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ก่อน โอเค บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ทำไมมันน้อยจัง นี่ครับ ผมมี ผมมีเพชรใต้ ใต้หีบอยู่ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปเปิดให้หมดเลยนะ โอเค ลุย โอ้โห ท้องฟ้าอย่างสวย โอเค วิหารแรกนะครับ ไปวิหารที่สองครับ วิหารที่สามครับ วิหารที่หกครับผม นี่ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย มันก็ยังน้อยอยู่ดี ผมมีเพชรเกือบสุดหีบให้อีก นี่ อันนี้คืออัปเดตมาพร้อม สองจุดศูนย์ นะ ไป ปัจจุบันนะฮะ ตอนนี้ได้เพชรมาทั้งหมด สามพัน อ่ะ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะ ประมาณนะ โดยประมาณตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รับทีเดียวมันสุดยอด ยาง ยางก่อน นี่ อ่ะ โอเค เหลือประมาณสาม achievement บางคนก็บอก เฮ้ย มันก็ยังไม่พออยู่ดีใช่ไหม ถ้ามันยังไม่พอ มันจะมีกิจกรรมอีก นี่ ผมดองไว้ รอรับทีเดียว มันฟินดี บอกเลยว่าอิ่มหนำสำราญ หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ มีอายากะอีกยี่สิบผมดองไว้ อ่ะ เพชรทั้งหมดของเราจากตอนแรก สองศูนย์ห้าสี่สี่ ใช่ไหม นี่ สองหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ได้มาอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือเกือบหนึ่งโล ถูกไหม โอเค มาสรุปให้อีกทีนะฮะ สำหรับเพชรจากแพทนี้ได้มาทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ลบกับตอนเริ่มเล่น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะฮะ จะเหลือประมาณ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ผมขอตีเป็น ห้าพันหกร้อย แล้วกัน เพราะว่า quest นี้มันก็ได้อีก ยี่สิบแหละ มันก็จะเป็น ห้าพันหกร้อย ถูกไหมอ่ะ ทุย ห้าพันหกร้อย บ้านมึงสิ หกพัน โอเค ตีไปประมาณ หกพัน นะ ลบออก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เพราะว่า สิบ วันไง quest ประจำวันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบ วัน อ่ะ โอเค จะเหลือ สี่พันห้าร้อย เพชร อ่ะ บางคนก็บอก เฮ้ย มันก็ยังน้อยอยู่ดี อย่าลืมนะฮะ นี่ไม่รวมเพชรประจำวัน แล้วก็ patch นี้เนี่ย ยังมีอีก สาม กิจกรรม กิจแรก Phantom Flow เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะฮะ อันนี้น่าจะอีก สี่ร้อยยี่สิบ อันที่สอง Tower Defense ที่ยังไม่มา อันนี้ก็น่าจะ สี่ร้อยยี่สิบ อันที่สาม Rose List อันนี้เท่าที่ดูจากรูปนะ มันจะมี ซีไลน์กับเราด้วย เพราะฉะนั้นน่าจะแจกเพชรกับซีรีส์อีกหนึ่งตัว อ่ะ โอเค ถ้ารวมๆแล้วก็น่าจะได้มาประมาณ ห้าพัน เกือบเกือบ หกพัน ถือว่าเยอะนะสำหรับ patch หนึ่ง patch ที่ไม่รวมเพชรประจำวันเลย เอาก็บอก เฮ้ย มันก็ยังไม่พอการันตีหนึ่งตัวอยู่ดี อ่ะ เพชรสุดท้ายที่คุณจะหาได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มันจะมีข่าวมาว่า ครบรอบหนึ่งปีก็คือ patch ที่ patch ต่อไปแล้วกัน มันจะรีคูณสองให้ อ่า อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะ แต่ว่าเกมพี่เขารี ก็คือฮอนไกรี เกมนี้ก็น่าจะเหมือนกัน โอเค น่าจะประมาณนี้ ส่วนตู้ที่คิดว่าจะเข้า patch หน้าก็คงเป็นไรเดนกับโคโคมิ อ่า เห็นว่าไรเดนมากับซาระด้วยนะ ตัว sup สุดเทพอะไปดูคลิปด้วย ไปดูคลิป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดองรอตัวไหน เก็บเพชรรอคนไหน คอมเมนต์คุยกันได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน See you ครับผม นี่หรอ
手に景色を堪能。